วันนี้ใครที่เป็นสายฟิลเลอร์อุ้ยไม่อยากให้พลาดเลย หรือใครที่ยังไม่เคยแบบเข้าวงการฟิลเลอร์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออกลัวหรือว่าทำไปแล้วจะเป็นยังไงจะเป็นธรรมชาติไหมวันนี้ก็ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณหมอนะคะ จะมาเผยเคล็ดลับเทคนิคเฉพาะของคุณหมอบุ๋มนะคะ ที่ในการปรับรูปหน้าที่ทำให้ทุกคนที่เข้ามาแล้วติดใจ แล้วก็ทำกับเราไปยาวๆค่ะ วันนี้จะเป็นแบบเคล็ดลับของคุณหมอบุ๋มนะคะแบบคุณหมอยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนด้วย <laughs> เปิดเผยที่นี่ที่แรก
เราเราไม่ได้พูดแบบมาแบบจริงๆจังๆเนาะ
ใช
แต่เราใช้เทคนิคนี้มานานแล้วสำหรับที่ลูเคร่เซีย
่ ใช ใช่ค่ะ
ก็เป็นการปรับรูปหน้านะคะก็เป็นเทคนิคที่เราทำให้แบบเหมือนย้อนวัยมากกว่าทำให้รู้สึกว่าดูเด็กขึ้นแล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากขึ้น
ใช่
แล้วอีกละอีกอย่างหนึ่งคือผลลัพธ์เนี่ยเขาก็อยู่ได้นานด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
คีย์หลักเลยเนี่ยคือทำทำไงก็ได้ให้มันดูเป็นธรรมชาติด้วยแหละอืมแล้วก็อยู่ได้นานนะคะเหมือ่นเป็นการการแก้ที่สาเหตุจริงๆอ่ะของปัญหานั้นๆนะคะ
ใช ซึ่งเทคนิคนี้ก็จะทำแค่เราเลยใช่ไหมคะหมอตัวนี้แล้ว
อืม ใช่ก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะของที่ลูเคเซียเลยนะคะวันนี้ก็ทำวันนี้ก็มีหลายๆเคสที่
อื ม อืม
ก็เลยแบบปกติเราจะไลฟ์กันหกโมงเนาะแต่อันนี้เรากระเถิบนิดนึงเพราะคิดว่าไม่น่าทัน
ใช
เพราะว่ามี่เคสอยู่วันนี้นะคะที่เราทำเกี่ยวกับพวกฟิลเลอร์เนี่ยแหละ
ใช่ เรา ใช่เลยค่ะ
ว่าแต่เสียงชัดใช่ไหมใครเข้ามาแล้ว
เสียงชัดเลยค่ะ
ทักทายกันได้นะ
ชัดเลย
ใครเข้ามาทักกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้แบบอ่าคุยกัน
ไหน อ่า
อยู่ไหม
หลุดอยู่นะคะเสียงชัดเลยยังไงก็กดใจให้หน่อยนะคะ <laughs> กดใจให้หน่อยนะคะโอเคเสียงน่าจะชัดเลยค่ะหมอ
ชัดดีเนาะ
ชัดค่ะภาพชัดเสียงชัดเลยค่ะ
อืมโอเค นี่อะทักทายนิดนึงสวัสดีค่ะคุณพินเข้ามาคนแรกเลยสวัสดีค่ะ
ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลย
นี่คุณชูก้านะคะสวัสดีค่ะโอ้ยสวยทั้งคู่เลยค่ะนะ
อุ้ย
นี่นะนะสวยขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
เราดูแบบหน้าเราคมขึ้นนะ
ด้วยเทคนิคเฉพาะของคุณหมอค่ะ
มุมหน้านะ อันนี้เราก็ใช้เทคนิคนี่เหมือนกันของลูเคเซีย
ใช่ค่ะ
นะคะอืม
น้อง
นี่น้องนาสวยขึ้นนะนี่มีคนชมนะเนี่ย
อ้ายขอบคุณค่ะ
<laughs> มีแต่คนชมน้องนะน้องนะนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราสวยขึ้นจริงๆหมอก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้นเออไหนลองหันซ้ายหันขวา
จริงค่ะ
หันซ้ายหันขวามุมหน้านี
หันขวานี่
่
<laughs> นะคะเทคนิคเฉพาะของคุณหมอค่ะไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆค่ะทุกคน
นี่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยติดตามไลฟ์เราเนี่ยอาจจะเห็นว่า background เราเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้มีเปลี่ยนแปลงนิดนึงสวยไหมใครแบบเออสวยดีคอมเมนต์ได้เลยนะคะมีการปรับมี renovate อะไรนิดนึงนะคะจะได้แบบ match กับลูเคเซียของเราก็จะเป็นออกโทนชมพูนะคะ
และกาวของเรา ใช่ค่ะ ใช่
นี่มาในแนวแบบ pink pink ต้อนรับแบบเดือนแห่งความรักพอดีเลย
ใช่ ใช่เลยค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมวดจิ๊บนี่คุณจิ๊บสวัสดีค่ะ ติดตามด้วยนะฝากติดตามจนจบเลยวันนี้รับรองว่ามีทั้งสาระแล้วก็มีทั้งแบบพิเศษพิเศษแน่นอนนะคะไม่ได้มานานไง
อืมใช่ค่ะ
อันนี้สิ้นเดือนด้วยเนาะ
ใช่
อืมสวัสดีค่ะคุณนานานะคะคุณนาเสียงชัดดีนี่อุ้ยโอเคโอเคคุณมิกกี้มาแล้วสวัสดีค่ะ
รับรอง
อ่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้วันนี้ที่เราจะพูดกันคือเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเผยเทคนิคเฉพาะของคุณหมอค่ะวันนี้แบบคุณหมอมาบอกความลับค่ะอ่า
อืม อ่าแต่ว่าเราจะบอกเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่น่าตื่นเต้นเราแบบเรามีเคสตัวอย่างเตรียมมาให้ดูดีกว่า
อ้าว
อ่าเป็นเคสจริงด้วยขอเล่าจากเคสจริงที่มาทำที่คลินิกละกันเนาะไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูในเคสจริงกันดีกว่านะคะ
วันนี้เดี๋ยวนะจะขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนของคนดูเลยค่ะของคนที่แบบว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฟิลเลอร์เลยนะคะวันนี้ก็จะแบบว่าเป็นตัวแทนถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวนะจะถามคุณหมอให้ค่ะ
เหรอคะ อ่า ฟิลเลอร์หน้าเด็ก
อืม
ปัญหาของเราคือวันนี้ที่เราจะพูดคือฟิลเลอร์หน้าเด็กต้อนรับซัมเมอร์เพราะใกล้หน้าร้อนแล้ว เคสวันนี้ที่เราจะคุยกันคือเคสนี้นี่อันนี้ก็เป็น
อืมอืม
เคสหนึ่งที่เป็นลูกค้าจริงนะที่มารับบริการค่ะที่คลินิกเลยก็จริงๆอ่ะเป็นเป็นลูกค้าที่เหมือนกับต่อเนื่องกับเรามาค่อนข้างนานแล้วแหละนะคะ สังเกตดูคืออันนี้คือ เป็นแบบหลังทำที่แบบผ่านการทำมาพอสมควรแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่าดีกว่าว่าเขาทำอะไรมา ขอเล่าย้อนเล่าย้อนนิดนึงก่อนหน้านั้นเลยอะค่ะที่เขามาเนี่ยน่าจะมีปัญหาเหมือนกับใครหลายๆคนก็คือมาด้วยปัญหาว่าอยากที่จะดูดูหน้าสดใสขึ้นเพราะว่าบางทีเราเรารู้สึกว่า
อืม
เนี่ยตอนตอนนี้เจอบ่อยมากคือมาแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนมีคนทักว่าดูเหนื่อยๆดูเหมือนนอนไม่พอเมื่อวานก็มีเคสหนึ่งเหมือนกันนะคะรวมถึงว่าเอ๊ะอยากให้หน้าแบบดูเข้ารูปขึ้นดูกระชับมากขึ้นนะคะ ปัญหาเราเนี้ย คือมันเหมือนเป็นอะไรกว้างๆฟังดูกว้างๆเนาะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาประเมินว่าปัญหาจริงๆของเขาคืออะไรอย่างเคสเนี้ยเนี่ยเขาจะมีการพูดถึงว่าเอ้ยมีแก้ม
อืม
แล้วก็อยากจะแบบหน้าเล็กลงหน้าเรียวขึ้นนะดูสดใสขึ้น ก็เหมือนมีโจทย์มาในใจแล้วก็มีคำตอบอยู่อยู่เองแล้วด้วย ถ้าน้าแบบรู้สึกว่าหน้าใหญ่นะอยากทำอะไร
<laughs> ถ้าหน้าใหญ่คิดว่าอาจจะต้อง
เออ
ถ้าถ้าแบบไม่รู้เลยจริงๆก็คงจะต้องฉีดโบเคยได้ยินว่าฉีดแล้วจะหน้าเล็กลงกับฉีดแฟตค่ะอ่า
เออ อ๋อ โอเค นะกับฉีด fat จริงๆโบกับ fat เนี่ยก็เป็น เป็นคำตอบที่เขามีมาในใจว่าเขาอยากที่จะฉีดโบฉีด
อืม
fat เพราะว่าเขารู้สึกว่าหน้าใหญ่มันต้องลดแถวนี้แหละอ่านะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้พอหมอมาประเมินดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราแบบ คือด้วยความที่เขามีปัญหาหลายๆจุดนะคะหมอก็เลยแนะนำไปว่าการที่เราจะแก้ปัญหารูปหน้าให้แบบ ตรงจุดของเขาจริงๆที่ทำให้เขามีแก้มเยอะ ไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดลดแฟต
อื
นี่
ม
อ่าแต่หมอปรับด้วยการใช้ฟิลเลอร์เลย
โอ
นะคะ
้
เป็นการปรับด้วยฟิลเลอร์เหมือนปรับโครงสร้างหน้าใหม่ทั้งหมดเลยอืมด้วยเทคนิค ทรี ดี Lifting นั่นแหละ หลายๆจุดบนใบหน้านะคะผลลัพธ์ก็คือว่ามันก็จะมีความเป็นแบบดูเต็มขึ้น หน้า หน้าจะดูแบบดูยกขึ้น ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยอยู่ได้ยาวนานด้วยนะพอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเขาเขาก็ให้ feedback มาว่าเฮ้ยคุณหมอคือมันมันตรงจุดเขาเนาะแล้วก็ทีนี้เขาก็ happy แล้วหลังจากนั้นก็นานๆก็มา touch up ทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อ่าอันนี้คือเคสตัวอย่างที่เรายกยกตัวอย่างมาให้ดูก็แล้วกันนะคะ
นะคะ
ทีนี้เนี่ยสงสัยไหมว่าแบบก่อนทำเป็นไง
ใช่เขาอาจจะอาจจะไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะยกแล้วมันเป็นยังไงนะ
อันนี้คือแบบหลังทำเนาะ
ค่ะ
อันนี้หลังทำละไปดูก่อนทำกันนิดนึงละกันนะคะก่อนทำนี่ก็จะเป็นภาพนี้เลยอ่าล้องปั๊บอ่าอันนี้คือก่อนทำอ่า
โอ อ่า เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ก็ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าพอพอเราพอเราปรับด้วยฟิลเลอร์
อืม
ทรี ดี Lifting จะเป็นภาพแรกที่เราเห็นเนาะอันนี้คือภาพก่อนทำถ้าเกิดว่าใครที่ดูดูอยู่ตอนนี้นะคะลองสังเกตดูว่าตอนแรกเนี่ยโจทย์เข้ามาอย่างที่บอกไปก็คือแก้มมาด้วยหน้าใหญ่
แก้มใช่ค่ะ
มาด้วยแก้ม
แก้มเลย
อ่าเรารู้สึกว่าอยากจะที่จะหน้ากระชับขึ้นแก้มลดลงเนาะแล้วก็ทำให้หน้าแบบหน้าดูเล็กลงบางคนอาจจะมาด้วยโจทย์ว่าอยากจะหน้าเล็กแล้วต้องฉีดโบฉีดแฟตปรากฏว่าอ่าจริงๆอ่ะถ้าถ้ามองลึกไปกว่านั้นเนี่ยเขามีปัญหาที่โครงสร้างลึกๆของหน้าถ้าเขามาฉีดแฟตมันเป็นเหมือนการแก้แบบแค่เป็นครั้งเป็นครั้งเป็นครั้งแล้วมันอาจจะไม่ไม่ได้ยืนยาวดังนั้นเนี่ยการที่หมอไปปรับก็คือไปแก้ตรงการปรับรูปหน้าโดยฟิลเลอร์
อืม อืม
ทรี ดี Lifting นี่แหละนะคะซึ่งก็ไม่ได้ทำรอบเดียวเนาะจริงๆว่ามีการดูแลกันต่อเนื่องด้วยนะคะจะเห็นว่าหลายๆจุดพอเราแก้ไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างดีเลยค่ะแล้วก็ happy มาก
ตอบโจทย์เลยค่ะหมอ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นเคสตัวอย่างที่อยากเอามาให้ดูกันก่อนว่าเออพอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยแบบนี้เลยนะคะนี่คือความมหัศจรรย์ของการใช้ฟิลเลอร์
อืม
แต่ความสำคัญเนี่ยคือมันมันมีความยากนิดนึงตรงที่ว่าอันดับแรกเนี่ยเราต้องประเมินให้ได้เนาะหมอก็ต้องประเมินให้ได้แหละแล้วก็ต้องเติมให้มันถูกจุดอะเพื่อที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะคะอืม
ได้ ได้
โอเค
แล้ว
ฟังเพลินเดี๋ยวเราดู
ฟังใช่ค่ะเราไม่ได้ดูคอมเมนต์เลยค่ะหมอ
มีใคร
<laughs> ฟังเพลินเลยแล้วก็รู้สึกว่าหืมแบบ
นะมีคนเข้ามาทักทายอยู่ยังอยู่กับเรานะคะ
ยกขึ้นเลย
อันนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะฝากบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังกันให้จบนะเนี่ยเราเพิ่งเริ่มต้นเนาะ
<laughs> ใช่ใช่อยาก
อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างที่เล่าให้ฟังแต่จริงๆวันนี้เนี่ยถ้าอยู่จนท้ายคลิปนะจะมีพิเศษให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูมีพิเศษให้นะคะทุกคน
เออ อะไรอ่ะบอกได้ไหม
บอก
ยัง
ยังค่ะขอแบบว่าอุบไว้ก่อนได้ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบเอ๊ะมันจะมีส่วนลดไหมนะฟังมาจนถึงตรงนี้มีค่ะแต่ขออุบไว้ก่อนว่าเท่าไหร่อ่า
อ่าโอ้ย
<laughs> ขอแบบนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวขอแบบไปอีกสักนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะ
ค่ะ อ่ากลับมาที่เคสเดิมของเราอ่ากลับมากลับมากลับมานะคะ ทีนี้เนี่ยในเคสเนี้ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะว่าก่อนทำเนี่ยการปรับปรับอะไรบ้างนะคะ จะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่ถ้าสมมติว่าเราเรามองเข้าไปเนาะแก้มแก้มคือปัญหาหลัก การที่จะแก้ปัญหาหนึ่งก็คือการดึงขึ้น
อืม
ด้วยฟิลเลอร์ ทรี ดี Lifting ดึงขึ้นเนี่ยมันจะหลักๆแล้วมันต้องลงไปในชั้นลึก จุดหลักที่สำคัญเลยเนาะก็คือจุดนี้ค่ะ อ่ามันจะเป็นสามจุดนี้ มันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมหัวหัวคว่ำมันทำให้หน้าเรียวใช่ไหมอันนี้คือจุดหลักอันดับแรกนะคะ
อ่าค่ะ
ดึงก่อน มันจะทำให้หน้าเรายกขึ้น ขมับคาง เป็นจุดสำคัญ
อ่าค่ะ
ถ้าดูแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าบริเวณขมับเขาเริ่มยุบตัว การยุบตัวบางคนบอกว่าเติมขมับไม่ต้องเติมก็ได้ จริงๆขมับเป็นจุดสำคัญนะ
อื
เติมแล้วเนี่ยถ้าเราเติมเนี่ยไม่ใช่แค่เติมให้เต็ม
ม
เทคนิคคือต้องเติมสองชั้น เติมลึกด้วย เติมตื้นด้วย เพื่อเต็มแล้วก็ยกนะคะ อันนี้จะมีประโยชน์มากๆเลยในคนที่หน้าหย่อนคล้อย กับอย่างที่สองลงมาด้านล่างเนาะ เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีคาง บางคนบอกว่าเอ๊ะเติมคางไม่อยากเติม แต่ถ้าเติมนะมุมหน้าคุณจะเปลี่ยน
เห็นด้วยค่ะอุ๊ย
อุ๊ย อะไรสักอย่างหนึ่งแถวๆนี้
อุ๊ย
หันไปเห็น
<laughs> ไม่เห็นด้วยค่ะเติมค้างแล้วหน้าเปลี่ยน
อันนี้ประสบการณ์ตรง อันนี้น้องนาก็เพิ่งก็เพิ่งปรับรูปรูปทรงคางมา
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าเดิมก็คือจะตัดเนาะ แต่เราเติมแบบนิดนึงอะรูปหน้าจะเปลี่ยน
ใช
แล้วอ่ยู่ได้นาน หน้าจะจะดูเล็กลงด้วย
เราคุณหมอเติมเป็นธรรมชาติมาก
อ่า อันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่ต้องทำให้เป็นธรรมชาตินะคะ
จริงค่ะ ใช่
อันนี้คือจุดหลัก
ใช่แล้วก็หัวเฮงขมับก็ช่วยแบบว่าเก็บซับด้วยนะคะนี่นะได้ยินมา
เนาะ อ่าใช่ นี่ ใช่เลย อันนี้คือจุดหลักที่เริ่มก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราจะย้อนตรงนี้ขึ้นไปก่อน อย่างที่บอกเนาะไม่ใช่แค่เต็ม แต่เราจะต้องเติมให้ถูกชั้น แล้วมันจะช่วยดึงดึงขึ้น หน้าเราจะเปลี่ยน หน้าจะเปลี่ยนขึ้นเลยนะคะ
<laughs> อืม
อันนี้ อันนี้เป็น step ที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าบริเวณตรงกลางของเขาเนี่ยจะมีบริเวณใต้ตาแล้วก็ร่องแก้ม
อ่า
ถ้าเราเติมสามจุดก็คือขมับหรือว่าคางตรงนี้ให้มันมุมหน้าเปลี่ยนเนี่ย เอ่อมันจะช่วยลดปริมาณของฟิลเลอร์ที่จะเติมตรงโซนตรงกลางได้ เพราะพอหน้าตึงปุ๊บ ตรงนี้เราจะใช้น้อยลงอยู่ละ
อื
นะคะ
มค่ะ
ทีนี้ถามว่า เทคนิคที่เราใช้วันนี้ที่ที่เราใช้แบบนี้ชื่อว่า
ทรี ดี Lifting ค่ะ
อ่าเป็นทรี ดี Lifting ทรี ดี Lifting คืออะไร
อ่า
อ่าเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้ว่านี่คือผลลัพธ์เนาะ ทรีดี
มา
Lifting คือการปรับรูปหน้าโดยการที่หมอจะไปเติม แก้ปัญหาชั้นผิวทุกชั้นเลย ตั้งแต่ชั้นลึกเลยกลางแล้วก็ตื้น เพื่อทำให้หน้าเราเนี่ยเหมือนกับเลียนแบบของธรรมชาติของผิวอะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องทำให้เป็นธรรมชาติ
อืมค่ะ
เวลาที่คนมองเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะมุมไหนเหมือนน้าทำอย่างเงี้ยจะต้องดูเป็นธรรมชาติอ่านี่คือคือคีย์หลัก
อืม
นะคะ เสียงยังอยู่ไหมคะ
เสียงยังอยู่ใช่ไหมมาแล้วค่ะมาแล้วทุกคนบอกมาแล้วค่ะระหว่างนี้เราอ่านคอมเมนต์กันก็ได้ค่ะหมอ
เสียงยังอยู่ไหมคะ อ่า
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
นะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักพัก
ส่วนลดฟิลเลอร์
พักพักเป็นโปรไปก่อน <laughs> ใช่
พักโปรใช่ไหมคะอ่ะมีคนถามว่าส่วนลดฟิลเลอร์ตัวไหนคะ
อืม
อ่า อ๋อ
โอเคเข้าโปรเลยก็ได้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้อยากอยากจะมาสื่อสารให้ให้ดูว่าเวลาที่เราแก้ปัญหาด้วย ทรี ดี Lifting เนี่ยผลลัพธ์มันยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่
อืมค่ะ
ใครที่กลัวหรือใครที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะเราจะแก้ด้วยฟิลเลอร์ได้ไหมบอกว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยฟิลเลอร์เพราะคนคนไทยอะค่ะมันจะมีปัญหาที่โครงสร้างของหน้าแล้วการเติมฟิลเลอร์มักจะเป็นการเติมพวกนี้แล้วลิฟต์ขึ้นไป ส่วนใหญ่แล้วใครที่มีปัญหาหน้าโทรม เติมฟิลเลอร์ ทรี ดี Lifting มักแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะอย่างเช่นเคสแบบนี้เลยนะคะซึ่ง
อ่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันนิดนึงก็แล้วกันว่าหลังทำไปแล้วเนี่ยก่อนกับหลังเนี่ยจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงแบบดีอ่ะอ่าเหมือนเป็นการปรับโครงสร้างหน้ารูปหน้าทั้งหมดเลยซึ่งเคสนี้เราก็ใช้เทคนิคนี้นะคะแล้วก็ทำให้รูปหน้าเขาดูเต็มขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับหน้ามากเราทำทีเดียวเนี่ยสามารถที่จะได้ผลลัพธ์ยาวๆนะคะ
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าจุดจุดแรกที่อยากให้สังเกตเลยก็คือขมับ นะคะแล้วก็คางเนี่ยจะเป็นจุดหลักที่จะจะทำให้แบบลิฟต์หน้าขึ้นมาได้ดีนะคะ
หมอคะแล้วอย่างเคสนี้เติมตัวไหนคะ อย่างเคสนี้
ของเคสนี้จริงๆฟิลเลอร์ที่เราเติมจะเป็นโมเลกุลใหญ่ถ้าเกิดว่าเติมขมับหรือว่าเติมคางซึ่ง
อ่าต้องเป็นฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่
มันมีหลายตัวเนาะเริ่มตั้งแต่ของอเมริกาก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่ได้นานที่สุดแล้วก็เหมาะกับการเติมขมับเติมคางเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของวอลูมานะคะ
อืมค่ะ
หรือหรือตัวที่แบบถอยลงมาหน่อยนึงสั้นลงหน่อยนึงก็อาจจะเป็นกลุ่มของจูวิเดิมที่เป็น พวกอัลต้าพลัสก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มของเกาหลีก็เติมได้เยอะเลย
อ่าได้
หลายกลุ่มเลยของเราก็จะมีทั้งฟอเร่เป็นฟอเร่แม็กซ์นะแล้วก็อย่างนิวรามิสก็เติมได้แต่นิวรามิสก็จะมีเนื้อที่แห้งลงมาหน่อยหนึ่งอยู่ได้สั้นลงอีกอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเราสามารถที่จะเลือกการการใช้เนี่ยขึ้นกับ
อื มค่ะ
ปัญหาของแต่ละคน match กับแต่ละคนได้เลยต้องการอยู่นานไหมต้องการแบบผลลัพธ์เป็นธรรมชาติสามารถไปจูวิเดิมได้เลยไปอเมริกาได้เลยอ่านี่คือ ตัวอย่างนะคะ
ได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคิดว่านะคะถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกนะว่าเข้ามาหาคุณหมอดีกว่าค่ะ <laughs> บางคนแบบไม่รู้จริงๆว่าจะต้องเติมอะไรบางคนแบบว่ารู้สึกเหมือนแบบหน้าโทรมหรือไม่สดใสเหมือนคนนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่รู้ว่าจะต้องทำตรงไหนนะแนะนำว่าให้เข้ามาหาคุณหมอดีกว่าแล้วคุณหมอจะได้ช่วยแก้ปัญหาแนะนำให้ตรงจุดอย่างเคสวันนี้อะค่ะที่เข้ามาตอนแรกก็แบบอยากจะทำอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะแต่แบบพอเติมไปเหมือนคุณหมอแนะนำไปทำฟิลเลอร์อย่างเงี้ยดูแบบเปลี่ยนไปเลยค่ะ
อ่า
หมอดูสดใสเลยนะคะดูแบบว่าทำแล้วก็ตรงจุดตอบโจทย์ปัญหาที่เป็นจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำว่าเข้ามาหาหมอดีกว่าค่ะ
อืมอืมก็ก็สามารถเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะคะเพราะว่า
ใช่ไหมคะ
บางทีเรามาด้วยโจทย์อย่างหนึ่งแล้วเราต้องการอย่างหนึ่งหมอบอกเลยว่าบางทีมันอาจจะไม่ตรงจุดที่จะแก้ปัญหาที่เราต้องต้องการจะแก้ก็ได้ แต่ว่าเราเข้ามาคุยกัน
ใช่
แล้วก็หาทางออกร่วมกันมากกว่า
ได้ค่ะ
นะคะ
มาค่ะ
โอเค จริงๆวันนี้ตั้งตั้งใจจะมาพูดเกี่ยวกับฟิลเลอร์ ท รีดี
ใช
Lifting แหละแล้วก็เคสตัวอย่างมาให้ดู
่ค่ะ
แต่ก็อยากขอบคุณคนที่เข้ามาดูเราเรื่อยๆด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษพิเศษที่สำหรับในไลฟ์เนี่ยนะคะ ที่สละเวลามาดูพวกเราเนาะอ่าก็ เนี่ยเดี๋ยวลองดูค่ะลองร่วมร่วมสนุกกันกันละกันกับโปรโมชั่น่นี้นะคะแล้วฝากครั้งหน้าด้วย
ใช นะคะต้อง
จะมาน่าจะประมาณเวลานี้แหละ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมีการแจ้งอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะนะ
ใช
ก็อ่ยากให้ติดตามเพจหน่อยเนาะถ้าเกิดว่ามันมีมีอัปเดตอะไรต่างๆ
ค่ะ
หรือโปรโมชั่นหรือว่าความน่าสนใจเกี่ยวกับ product ต่างๆ รวมถึงเคสรีวิวที่เราทำกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลงไปในเพจ ติดตามได้ใน TikTok ของเราก็มี
อ่าค่ะ
TikTok นะตามข้างล่างข้างล่างนี้นะคะ สามารถ add ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
มี TikTok ด้วย
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สละเวลาเข้ามาดูไลฟ์นะคะ ยังไงก็นั่นแหละค่ะ สิทธิ์จำนวนจำกัดนะคะ <laughs> ทุกคนฝากไว้อีกรอบนึงนะคะ ใครที่สนใจนะคะแคปไลน์นี้แล้วก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดหรือจะส่งข้อความเข้ามาที่เพจก็ได้ค่ะ ว่ารับสิทธิ์ตัวตัวจูวีเดิร์มวอลูมานะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนอ่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูมีคำถามไหมก่อนที่เราจะจากกัน <laughs> มีอ่าสวัสดีค่ะอ่ามีคนทักจองค่ะโอเคเดี๋ยวจะมีทีมงาน คุยคุยหลังไมค์เนาะโอเคเสียงชัดดี
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะเออขอขอก่อนจะไปขอขอนิดนึงนะคะ ยังไงก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันสุดท้าย เราก็จะไม่ได้มีแค่โปรฟิลเลอร์นะคะ แล้วก็ยังมีโปรหน้าร้านโปรพิเศษ แล้วก็โปรออนไลน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานปรับรูปหน้านะคะ ฟิลเลอร์ตัวอื่นค่ะ หรือว่าจะเป็นงานผิวนะคะ ยังไงใครที่สนใจตัวไหนโบท็อกฟิลเลอร์งานผิวหรือไฮฟูแอไฮฟูของเรานะคะ ก็ยังมีโปรอยู่ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่อยากให้พลาดเหลืออีกวันเดียว
อ่าไลฟ์ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร มีอยู่สองเรื่องแน่ๆล่ะไม่ฟิลเลอร์ก็งานผิว
อืม อ่าค่ะ
งานผิวกำลังมาแรงแล้วก็คนที่มีปัญหาหลุมๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมาภายในเดือนนี้นะคะฝากติด้ตามไลฟ์หน้าด้วยนะคะ
โอ ได้ค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย